สวัสดีค่ะ มีข่าวชายแดนไทยกัมพูชามานำเสนอ ที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติมีมติให้ ระงับการดำเนินการตามแถลงการร่วม Joint Declaration กับกัมพูชาทันที หลังเกิดเหตุทหารไทยบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดที่จังหวัดศรีสะเกษ เช้าวันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช ครั้งที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องวิจิตรวาทการสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ทำเนียบรัฐบาล การประชุมดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากเกิดเหตุทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณห้วยตามาเรีย อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ขณะปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน โดยคาดว่าที่ประชุมจะกำหนดทิศทางและมาตรการเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Joint Declaration ที่ไทยและกัมพูชาได้ลงนามไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย หลังการประชุมนายสีหศักดิ์ พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แถลงผลการประชุมต่อสื่อมวลชน โดยระบุว่าที่ประชุมได้หารือกันสามประเด็นคือ หนึ่ง ได้แสดงความเสียใจต่อการบาดเจ็บและสูญเสียอวัยวะของกำลังพลที่เกิดจากการเหยียบทุ่นระเบิดระหว่างการลาดตระเวน สอง การพบทุ่นระเบิดในเขตแดนไทยถือเป็นการรุกล้ำอธิปไตยไทยที่ยอมรับไม่ได้และ สาม ไทยจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดในการปกป้องอธิปไตยของชาติ มติของที่ประชุมสมชวันนี้คือให้ระงับการดำเนินการตาม Joint Declaration ที่ได้ร่วมลงนามที่กัวลาลัมเปอร์ และจะแจ้งไปยังสหรัฐอเมริกาและมาเลเซียซึ่งเป็นสักขีพยานของ Joint Declaration ดังกล่าวด้วย นอกจากนี้ยังให้ระงับการส่งตัวเชลยศึกคืนให้กัมพูชา ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศจะมีการประท้วงไปยังกัมพูชา และประท้วงเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดขณะลาดตระเวนชายแดนไปยังคณะผู้สังเกตการณ์การหยุดยิงชั่วคราว ไอ โอ ที อย่างถึงที่สุด ซึ่งนายสีหักระบุว่าการประท้วงก็ถือเป็นการประณามอย่างหนึ่ง ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ